ทุกคน เดี๋ยวจะมี challenge ให้เล่น Kill Your Friend ใครอยากเล่น killer ไล่ตีนี้ ฆ่าสี่ ได้สี่ร้อย พร้อมโอน Kill Your Friend ไม่ว่าคุณจะเล่นตัวอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวผมถามน้องๆอีกทีก่อนว่า จะกดแข่งหรือว่า perk เต็ม
ใต้ดินอยู่บ้านใหญ่
เกิดสายกลาง
อันไหนไม่รู้
ตัวอะไรอะ
ก็หลังบ้านใหญ่ ตลกนะ น่าจะ
ไม่รู้
นิ้วแดงนะ
นิ้วแดง
อืม
ผมปั้นอยู่หลังบ้านใหญ่
เขาเกิดเขาเกิดบ้านเล็ก ไม่มีล็อกเครื่องเหรอ
เขาเขาไปบ้านใหญ่นะเขาไปบ้านใหญ่
มีมีมีรูนมีรูน
เอาเห็นกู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 เห็น
ผมปั่นบ้านเล็กนะ
ได้ไปหาเคียวอ่ะเดี๋ยวกูไปบ้านเล็กกูไปหามึงโต
ไปเครื่องผมอะ ปั่นปั่นได้ปั่นได้อยู่กับผม
เดี๋ยวไปบ้านเล็กไก่โต
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายมาพี่
ยังหาผมไปเลยวะ
ถ้ามานี่มึงต้องเล่นนะกูต้องฉีกกูมีดิ้นฮุก
ได้ได้
ไปรถเมล์ไม่ได้ไปบ้านฟ้าระวัง
กูฉีกให้ก่อนโตลากเข้าบ้านฟ้านะ
ไปวะไม่ไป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 ไปบ้านใหญ่
กูเจอรูในเฮียโตอยู่นี่เลย
มันเล็กนี่ออกเป็นอะไรอะ
ใจล่าง
แย่แล้ว
ที่เคียวปั่นตอนแรกขวาบน
คือเรื่อง
โอ้โหไอ้เหี้ย
อื้อหือยัดไม้วะพี่
เจอมึงเหรอ
ไม่ใช่กูเปิดกล่องได้กล่องน้ำตาล
<laughs>
อยู่บ้านใหญ่อ่ะ อยู่ใต้ดิน
มารถเมย์มารถเมย์เคียวอยู่ไหน
อยู่หลังบ้านใหญ่
โอเคเดี๋ยวปั่นรถเมย์ให้ก่อน เดี๋ยวเราจะฉีกเปิดจะมาโซนนี้หน้าต่างกลางรถเหลืองไม่เปิด
จริงๆนะเนี่ยเอาว่าแม่งมีแน่เหรอวะ
ผมไม่ได้ใส่หมวกกำลังใช่ปะ
ไม่ได้ใส่
น่าจะนิ้วแดงเพิ่มขวดอะ
ไปบ้านเล็กนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
รูนแตกไปยังเนี่ย
แตกแล้ว
ใช่ไปแล้ว แล้วเครื่องในบ้านปะ
มึงไปบ้านเลยไปบ้านใหญ่เลย
ผมเซฟนะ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 
เออเออ
กำลังไปรถเมล์อะ
มาเลยเพิ่งเสร็จเองแล้วนี่
เหี้ยหน้าต่างกลางไม่เปิดด้วยวะ
ไปฉายม่วง
ตีปั้นก่อนตีตีปั้นก่อนรุมปั่นสามเลย
เก็บเก็บกล่องมาปั่นดิ ว่าถ้าเลี้ยวมาแย่เลยนะเนี่ย
กูจองหน้าต่าง
โอ้โหจะพับไม้
พี่ดูความไวนี้ดิ
เนี่ย เห็นพี่บอกจะซับผมวะเห็นมาเลย
ไม่ก็รอออบโลช่วยมิดดิ้นฮุกไง
อ๋อ แต่ละพับไม้ด่างด้วย
เขามาไอโจ กลับ
เขากลับเขากลับ อยู่กลางแมปอยู่
ไม่กลับไม่กลับไม่กลับดูกูได้กูกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
กลับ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 
ผมปั่นขวากลาง
ติดป่ะบอโล
ไม่ติดไม่ติด
ปั่นไวมาก
ผมมีเทรดเลือดนะพี่
ปั่นไวอยู่แล้วครับมันมีมันทุบทุบเดเซลอะ
ผมลากลากกลับบ้านเล็กนะ
เอาพี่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 อยู่พี่
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เฮ้ยเฮียไม้เล่นไปแล้วเหรอ
เล่นไปแล้วไมเทลเล่นไปแล้ว มันจะมีไม้รอบ safe zone อะ
อ่าอ่ารู้รู้รู้เห็นอยู่เห็นอยู่ อยู่พี่รถเหลือง
What the fuck?
บ้านฟ้าเล่นไป ยัง
What the fuck?
บ้านฟ้าเล่นไปแล้ว รถเหลืองอะมี
กล่อง
ฉีกไปข้างหน้าเลยพี่บ้านฟ้าเล่นไปแล้ว
หลังรถเมล์มีเครื่องหนึ่งนะ
กล่องอยู่ไหนวะหากล่องไม่เจอวะ
ยัง กูไม่ดิ้นฮุกอ่ะไม่ต้องช่วยกูก็ได้
เหมือนจะมา
แย่แล้ว
ตอนมันมีเครื่องไหมพี่ปั่นไปเลยนะ
ได้กู โอ้โห
ไม่มีไม้
แย่ว่ะ
ไม่เป็นไรเสร็จแล้วเครื่องเนี่ย
มีโนวันปะเนี่ย
What the fuck?
เฮ้ยเขาไม่มีนะไม่มีไม่มีนิ้วแดง
เปิดประตูเครื่องเสร็จเลย
What the fuck?
เดี๋ยวเปิ้ลอีกบานให้ไกล
คุณวอลโล่ครับ
เสร็จปะประตูอะ
เสร็จ
เสร็จเสร็จเสร็จเดี๋ยวผมบอกให้ เขาดัก
เกมแรกผ่านว่ะทุกคน
ๆทำไมมองทำไมมองบ้านเล็กเป็นซ้ายล่างวะพี่
โอ้โหแต่ละด่านเยดโด
โอ้ได้ ได้อย่างกว้างเลยหน้านี้
เนิร์ด เอาไอ้เหี้ยกูลืมเปลี่ยน perk ไอ้จัดเอ้ยกูใส่ตาดำมา
จบ
มามาขวานะ
โอเค
กูอยากจบเลยไอ้สัตว์เอ้ยกูไม่มีบอลโล่ด้วยไม่เป็นไร
เดี๋ยวลากไปขวาล่างให้
เข้ามาป่ะพี่เอก
ไม่มาไม่มา
ผมบ้านตรงกลางนะ
อ่ะเดี๋ยวกูไปกลางกลางไหนกลางเลยเหรอ
กลางเลยอะกลางเลยอะ
ไอ้เหี้ยลืมไอ้แม่เลยลืมเปลี่ยน perk เฉย
เฮ้ยใต้ดินบ้านใหญ่นะ
โอ้โหแล้วโดนอีกไอ้เหี้ย ไม่กะจะวิ่งสองหน่อยเหรอวะ
ล็อกเครื่อง
เจอด่านนี้กัน
ผมโดนบีบนะโดนบีบนะโดนบีบนะ
โดนต้อนโดนต้อน
อ่าแย่ละ
โดนต้อนโดนต้อน ได้สเตนาเคียว
ลากไปสายล่าง
มาได้มาได้มันอยู่ตรงกลางเลยกลางแบบกลางจ๋าเลย
ใต้ดินมีไฟฉายม่วง
แปดสิบแล้ว
ผมล้มละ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 โดนบีบ
ได้แล้วเครื่องหนึ่ง
ไหนไม่ได้ ได้อยู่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 
เฮ้ย อะไรของเขา โตไปไปล่างเลยโตล่างขวา เครื่องบนมันล็อก
ได้อยู่ เจ็บสองไว้ก่อน
มีรูนไหมปล่อย มี ทำไมเขาใจร้อนอย่างวะ โตมาปล่อยเคียวแล้ว
เข้าใจไม่เย็น
เหี้ยทำไมสายล่าง ทิ้งทิ้ง สายล่างไม้สองแผ่นวะเหี้ยเหรอวะ
น่าจะย้ายรูนมา
โอ้โห บนอย่างโล่งเลยผมไม่จะแตก
ไม่เป็นไร
โอ้โหไป
ตีปั้นอยู่ว่ะ
ปั่นสายล่างคนเดียว ปั่นแยกก็ได้
เคเอานี่ไป มาปะวะ
อยู่ขวา พี่เอกพี่รอช่วยใช่ปะ
ไม่ลืมเอา
มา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 
บอลโล่กับนี่มา พี่ไปช่วยพี่ไปช่วยพี่ไปช่วย ไม่มีธนาไม่มีหัวหมูไอ้ไอ้ไอ้โตมีปะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี แต่มีรูน
เฮ้ยเหี้ย
โอ้โห แม่ไกลจัด
แต่อย่างไกลอ่ะพี่เบนซ์
ล็อกเครื่องรูนย้ายรูนบาร์บีคิวเหรอ
เออ โอ้โหเขาตีไกลมากเลยอ่ะบิงแรกอ่ะไอ้เหี้ย
ทีแรกก็โดน
โอ้แยกปั่นไปเลยนะ กูลืมเอาไอ้เหี้ยลืมเอา
ได้
perk มา
ปั่นบนนะเหรอ
What the fuck?
พี่เอกพี่มาได้ปะ
พี่ไวโตอยู่
เดี๋ยวผมลากให้เดี๋ยวผมลากให้เดี๋ยวผมลากให้ลากไปซ้ายพี่ต้องมาเลยพี่ก็ปั่นเครื่องผมซ้ายล่าง
ไปได้ไปได้ไปได้
ผมโดนไล่ผมโดนไล่
เดี๋ยวลากขึ้นสายบนอ่ะ
กำลังลากกำลังลากมา เขาจะไล่ผมเหรอ ไม่ไล่ผมนะ
อีกว่านะ
เอาเลยเอาเลย
เออเขาตีไกลมากนะตัวเนี้ย
อาจจะกลับมาปะวะ
มากลับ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 มาตี
กลับมาเนี่ย ไม่ไม่พี่อยู่ผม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 ขึ้นขวาไปเลยขึ้นขวาไปเลยเล่นได้บ้านเล็กอะ
ตัวเคียว ไอโตมึงน่าจะปั่นติดเครื่องนั้นอะตีมึงวิ่งไปหาไอโตเลย
ผมปั่นบ้านใหญ่อยู่บนบ้านใหญ่
เกี่ยวเครื่องเกี่ยวท้ายล่างกี่เปอร์เซ็นต์
ห้าสิบหกสิบอะมาไม่ได้นะโดนไล่อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เจอรูนยังเนี่ย
พี่มาได้พี่มาได้ผมลากขึ้นซ้ายให้
ยังยังยัง
เจอแล้วกูเจอรูนแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนอีก เราเห็นสองพี่
ยากไปยัง
ยัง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 
นี่แค่เห็น ลากขึ้นสายบนให้
แต่มาฮิวก่อน เคลียร์โซนบนอีกเครื่องหนึ่งได้ปะ
อยู่กับพี่
ค่อยมาละ
โอ้ตายยากไปแล้วไอ้เหี้ยไม่ขึ้น
ล้มร้อง ขึ้นมาปะ
มามาผมมาผมมาผมชุบคนหนึงอีกชุบคนหนึงได้ปะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ได้ได้
ชุบคนหนึง ลากขึ้นขวาบนให้
กูตายยากไปแล้วไอ้สัตว์ ไล่เขียว
นิ้วเสร็จเลย เอ้ยกลับปะ
หิวเสร็จเลยหิวเสร็จเลยไล่เคียวอยู่
สวัสดีครับ
ขวากลาง
เอ้าเชี่ยกดตายาก
สิบเดือนแล้ว SoHoWTF
อ๋อไอสัตว์เอ้ย
SoHoWTF
เออโทษ
ดีครับสวัสดีครับขอบคุณ subscribe ที่สิบครับ
เออพลาดอีกวะ
แต่พี่เคียวยังไม่ได้โดนแขวน
มีกล่องอยู่ซ้ายล่างอีกอันหนึ่งบนเนินยังไม่ได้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 เปิด perk น่าจะครบแล้วปะรอเครื่องรูน
ไป
ล้มร้องบาร์บีคิว
มีล้มร้องเหรอ
ใช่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 
มี ไปไหนอะ
ไปซ้ายล่าง
มาหาผมพี่เอก
เหี้ยเจอกู
ไม่ไม่เจอพี่เอก พี่เล่นปั่นเลยพี่
ต้องมาช่วย
ยังก่อน เฮ้ยแอบไว้ก่อน กูกดตายยากสองทีกูโดนตีสองทีเลยไอ้สัตว์ ไปนะโตรีบช่วยทันอุ้มแขวนกูแขวนกู เฮ้
โตโตโตฮิวพี่สักห้าสิบได้ปะสักห้าสิบพอ
ย
ได้ได้
พี่เอกมีดิ้นใช่ปะ
ไม่มีลืมเอา perk ลืมเอาเซตนั้นมากลับไปนะกลับไปที่เสา
เข้ามาไหนอะ
ไปขวาบนไปขวาบนปั่นได้เบนซ์รูนหายป่ะเบนซ์
โอเค หายไปแล้วหายไปแล้ว
ไม่มาไหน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 
น่าไล่โตต่อปะน่ะเจอโตปะ
ไล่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 เบนซ์มึงวิ่งอ้อมซ้ายมาเลย
ไล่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  ผมเล่นบ้านเล็ก
อ้อมซ้ายมาไอโตลากไปขวาล่าง
ถ้ากดไปยากกว่าเชี่ยเอ้ย
เคียวเครื่องลงเคียวมีป่ะ
อะไรนะ
เครื่องลงเคียวอ่ะ
มีมีมีขวามีขวาบนมีเครื่องนึง
มีมีขวามีขวาบน
โอเค
ขวาซ้ายแล้วก็ซ้ายล่างฮะน่าจะคุมเครื่องไม่ได้แล้วมั้ง
วัวเซ็ตติด perk มาเฮีย อย่างเซ็งเลย
ฮะ โอ้โห
ปั่นขวากันเลยขวาบนอ่ะ อ๋อไม่ใช่ตัว
เหมือนเห็นพี่เอกวะ
ไปขวาบนไปขวาบน
มามามา ผมต้องลากขึ้นซ้ายบนวะ ไปหาพี่เป็น
เห็นอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวเปิดกล่องหมดยัง
ยังไม่ได้เปิดเลย
มันมีเครื่องซ้ายล่างอะเครื่องหนึ่ง
เห็นแล้วขวาซ้ายเลย
ไปเปล่าวะ
โอ้โห
ปั่น
ไอ้เหี้ย
ปั่นคนหนึ่งเนาะ
แม่ง
ปั่นแยกอะแล้วก็ยกพี่เอกไปเปิด
อ่า
ตัวเครื่องนี้
มาเครื่องนี้ปะ
มี
เหมือนจะมาซ้ายล่างหาผมนะ พี่เอกวิ่งขึ้นขวาไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
โทรปั่นไป อ่าพี่ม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 า โตมึงไม่ต้องรอนะถ้ามึงเห็นขาปุ๊บมึงวิ่งฉีกอย่าไปโดนตีฟรีทีแรกอ่ะจะได้เล่นง่ายๆ
ได้ แต่เขาตีไกล
เดี๋ยวกูปั่นใหญ่เบน
โดนบีบ
มากเลยนะ
เออ
โอ้โห
ฮิวเดี๋ยวผมจะเปิดกล่อง
ปั่นเสร็จป่ะที่มานะ
ไม่เสร็จไม่เสร็จ
ไม่เสร็จไม่เสร็จฉีกไปเลยไม่เป็นไรเล่นไปก่อน
ไปปั่นเครื่อง
ปั่นได้เยอะแล้ว
อยู่ขวาล่างอยู่ขวาล่างปั่นให้เสร็จเลย
ซ้ายบนปั่นอยู่ใช่ปะ
สวัสดีครับใช่ใช่ปั่นสายบนอยู่ โตมึงเรียนแถวนั้นได้ปะ มึงไม่ต้องวิ่งมา
ผมมาซ้ายบนแล้วเนี่ย
เอามาถึงแล้วเหรอ
วิ่งมาบนโลวิ่งมาบนโล
โอเคโอเคโอเค
ไม่ทันนะเนี่ย
ไม่มีบาร์บีคิวอยู่แล้ววะ
มีดิ
มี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 
เนี่ย โตถ้ากูบอกมาปุ๊บมึงวิ่งเข้าบ้านใหญ่ไปเลยนะเบนซ์มึงเนียนไว้เบนซ์เขาด้วยเขาวิ่งมาหามึงเบนซ์เขามองมึงอยู่
บิงไปหาสองคนนะ
โตมึงแอบไว้โตมึงแอบไว้กูเหลือเฟสหนึ่งไม่เป็นไรกูกูลากได้ กูให้เขาเห็น อยู่กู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 
ยังเครื่องให้พี่เบนช่วยนะ
มาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้ว
เออมึงปั่นเลยโตมึงปั่นเลยให้เบนซ์ช่วย
What the fuck?
โอ้โหโดนปลายมีดไอ้สัตว์
สักเจ็ดสิบพอเดี๋ยวผมฮิวเอง ปั่นเลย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 
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
ไปพอแล้วไปขวาล่าง
มานะพี่มานะพี่มาขวาล่างนะ
ตามผมนะจะตามผม พี่เวนเนียนดิเนียนเนียนเนียน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาเห็น
ได้พี่เอกมาฮิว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 
ตายแล้วนะ
เออ ได้อยู่
ไม่เอา
เจอผม
มีในดิสเลยครับดูในดิสเลยนะใครจะเล่นมาต่อในดิสเลยได้ ของขวาล่างอยู่ หัวเปิร์ผิดมาเฮียไม่งั้นเล่นง่ายกว่านี้เยอะ
ผมอยู่บ้านเล็กนะขวาล่างระวังมันไป
แปดสิบแล้ว เก้าสิบแล้ว
มันจะมาเหมือนจะมาเหมือนจะมาเหมือนจะมาพี่เอก เดี๋ยวเดี๋ยวผมเนียนรอบมัน
มันไปบนแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เฮียไม่ได้กุญแจเลยตัด
เสร็จนะเสร็จนะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เออแต่ไปเลยลากมาบนให้ล้มมาล้มไกลเหลือเฟสหนึ่ง
ผมไม่เปิดประตูบนให้
ไอ้เหี้ย เปิดเลยเปิดเปิดเปิด กูสาไม่วิ่งและไอ้เปรต
ตายยังพี่
ไม่ไม่ไม่เหลือเฟสหนึ่ง
เปิดเลยนะ
ล่อคนหนึ่งอะ ล่อคนหนึ่งแล้ว ว่าเขาไปอะหน้าประตูอะเขามีแทงหลังอยู่แล้ว พี่อาจมาสองฝั่งเลยไอ้ตีไอ้ไอ้โตเออนั่นแหละมึงอยู่คนมึงตอนนี้มึงอยู่คนละฝ่ายโตวิ่งมา เกียวอยู่ฝั่งแล้วมึงตรงวิ่งมา เออ
กลับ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 
ขึ้นไม่ทันเลยเนี่ย
ทาน มึงตัวอาจจะโดนทีหนึ่งไม่เป็นไร ระวังโดนดึงหลังเดียวพอ ไอ้โต
ผมตายแล้วนะ
ตายยากไปเด็กมึงตายยากไปเด็ก
เดี๋ยวรับเดี๋ยวรับอีกทีนึง
มึงมึงกอดจังหวะตายตายยากอันแรกไปเลยตายยากเลยตายยากกูบล็อกบล็อกบล็อกให้บล็อกให้ตายยากเลย
ระวังดักแล้วระวังดักระวังดัก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคานไปไปกูคานได้กูมีทางหลัง
ระยะออกเลยระยะออกเลย
วิ่งออกไปเลย
ผมก็ไปแล้วอะ
ฮิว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  ไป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  สวย สวยเปลี่ยนสวย
นานอยู่จนเกมนี้
อืม recharge ด้วยนี่หว่าว่า เดี๋ยวผมเปลี่ยน perk
ไอ้เหี้ยพี่ก็ใส่ perk ผิดมา อี้ว่ะ
เอ้คนคนต่อไปทวนผมละ
โอเคเดี๋ยวกูตั้งไป
ตามผมมาเลย อ้าวทำไมกูไม่ไปวะ